เทคนิคขั้นสูงสำหรับผู้เล่นดาบยาวสายเบียวที่เน้นกระโดดฟาดดาบใส่มอนแบบขู่ๆพร้อมปล่อยคลื่นดาบใส่ศัตรูแบบ full power ซึ่งนี่จะเป็นเทคนิคที่จะทำให้เพื่อนๆสามารถเก็บ Spirit Gauge ได้อย่างรวดเร็ว โดยเทคนิคนี้เนี่ยจะมีเงื่อนไขอยู่ 2 ข้อคือ อย่างแรกเพื่อนๆจะต้องมีสกิล Quick Sheath ที่เลเวล 3 อย่างที่ 2 คือเพื่อนๆจะต้องพกถัง Barrel Bomb หรือถังประทัดเล็กติดไปด้วยนะครับ วิธีในการทำก็คือให้วาง Barrel Bomb ลงบนพื้นแล้วกดปุ่ม R2 หรือปุ่ม R แล้วหลังจากนั้นให้เดินถอยหลังแล้วกดเข้าท่า Special Sheath ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ โดยที่จะต้องไม่อยู่ใน focus mode นะครับ แล้วหลังจากที่เข้าท่า Special Sheath แล้วให้เรากดใช้ท่า Spirit EI Slash ทันที ซึ่งจังหวะที่เราฟาดดาบท่า Spirit EI Slash จะพอดีกับจังหวะที่ Barrel Bomb ทำงาน และหากการฟาดดาบของเรานั้นโดน monster เราก็จะได้ Spirit Gauge ขึ้นมา 1 ขั้นแบบชิวๆและหลังจากที่ใช้ท่า Spirit EI Slash เราสามารถกดใช้ปุ่ม R2 หรือปุ่ม R โจมตีใส่ monster อีก 2 ครั้งเราก็จะสามารถเก็บ Spirit Gauge เพิ่มได้อีก 1 ขั้น หรือจะกดปุ่ม R2 หรือปุ่ม R ค้างไว้เพื่อใช้ท่า Spirit Charge เพื่อโจมตีใส่ monster ก็ได้เช่นกัน บอกได้เลยว่าวิธีนี้เนี่ยเก็บ Spirit Gauge ได้ไวมากๆทำให้เราสามารถใช้ท่ากระโดดฟาดดาบใส่ monster ได้แบบต่อเนื่องนะครับ ซึ่งนี่ก็จะเป็น